เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกับผม Doublekill Phatbeet นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมากันอยู่ในเกม Line Rangers กันกับ ID ที่ 1 นะครับ ID หลักของเรานั่นเองนะครับ ID หลักที่เรา ภาคภูมิใจนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับผม ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ ก็คือหวังให้เอาตัวมารีวิวแค่นั้นแหละนะครับ เพราะวันนี้มี 500 บี้นะครับ มันจะเปิดแบบไม่หวังผลเลยนะ เปิดแบบไม่หวังผลนะครับ แต่ผมจะเปิดเกียร์ก่อนนะครับ อะไรก็ช่างอ่ะ เปิดเกียร์ก่อนนะ อันนี้ของว่องไวใช่ปะโอเค ของว่องไว เดี๋ยวเราเปิดเกียร์ก่อน เพราะยังไงไอดีหลักแล้วก็หวังเกียร์อยู่แล้วนะครับ ออกไม่ออกช่างมัน เน้นเกลือไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย เศร้าอ่ะโควิด-19 ก็เกลือเนี่ย เค็มตาย นะครับ เค็มจนตายเลยนะเนี่ยไม่ออกเลยนะยอด ไม่ออกเลยนะ เฮ้ยอ่ะ ทีนี้เหลือตัวละ สุ่มตัวเสร็จได้เปิดกบ ไม่รู้ออกเปล่านะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเปิดช้าๆดีกว่า สงสัยผมคงเปิดเร็วไปไงพอเปิดเร็วปุ๊บดวงหมดเร็วนะครับ เศร้าใจ เศร้าใจทุกคลิปอะเวลาผมเปิดกาชานี่ผมรู้สึกเศร้าใจทุกคลิปเพราะว่า เงินทั้งหมดที่ผมเติมไปผมผ่านไปกับ ความโง่ของผมนะครับ เศร้าใจเศร้าใจ ดีจริงๆ โอ้ 4 3 5โอ้ยมูน มืดมาไอดีหลักแบบนี้ผมก็แย่สิครับ <laughs> มาแบบนี้ผมแย่เลยนะครับไอ้ยะ โอ้โห คุณผู้ชมครับมูลมืดมาครับไอดีหลัก โอ้ย หนักเลย อ่ะก็ถือว่า เราประสบความสำเร็จนะครับ คือไม่หวังผลอ่ะแต่ก็ยังดีครับที่เราได้อะไรแบบ ไม่เกลือนะมาตัวหนึ่งนะครับ โอ้กบแดงกบดำด้วย นี่แหละครับที่เราต้องการล่ะกบดำกบแดงอย่างละตัวโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูที่เราเปิดได้กันนะครับ โอ้ขอบคุณมากใครส่งไลน์มาก็ไม่รู้นะครับช่างเถอะ อ่ะนี่ถือว่าเป็น Ranger สายมืดตัวที่2ของ ID หลักของผมนะครับ ได้มูลชมรมเบสบอลมานะครับเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวมา skill กันนะครับ skill แรกก็อย่างคือ skill ของไอ้มูนเนี่ยมันเป็นเหมือนโยมิอะครับเพียงแต่ว่า ของโยมิ skill แรกเป็น stun แต่ของมูนเนี่ย skill แรกเป็น knockback นะครับผม แต่จริงๆนี่คือถ้าใส่เกียร์ damage ดีๆนี่ แรงนะครับ damage หนักมากอะ ผมเลยอยากจะปั้นไง ถ้าได้มาคือการจะปั้นอยู่แล้ว มีอมตะ5วิด้วย นะครับ มันดีพอๆกับโยมิฮะ อวยสายคลีนะครับเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ดีเลย นะครับก็ ไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรายัดกบเล่นก่อนแล้วกัน ผมจะพยายามไม่เสียเวลามากนะฮะ กบแดงเหลือเฟือ โอเค ทีนี้ก็ผมต้องไปปั่นนอกรอบสินะ <laughs> มีแต่เซรีน่าตัวเดียว เศร้าใจ ไม่ยอมปั้นไงสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าตัวเองไม่ยอมปั้น <laughs> ไม่ยอมปั่นดีนักนะไม่เป็นไร ก็ ผมฝากคำถามด้วยกันนะครับให้ตอบกันในคอมเมนต์นะครับว่าผมควรจะใช้ มูลไอเนี่ยมูลมืดเนี่ยแทนคาริสดีหรือเปล่านะครับ คือผมกะเอาแน่ๆ กะเปลี่ยนอยู่แล้วคือคาริสเนี่ยผมวางไว้รอเปลี่ยนอยู่แล้ว นะครับถ้าได้ตัวที่ดีกว่าอันนี้คือผมเปลี่ยนแน่นอน นะครับ เข้าทางเลย ไฮเปอร์นี่ ลดไอ้นะ ลดเวลาเพิ่มเวลาช้าขีปนาวุธเข้าไปอีกแล้วก็ ไอเพิ่ม cooldown เข้าไปอีกนะครับ ปั่นได้ดีพอๆกับนี่เลยฮะ พอโคนี่เลย โคนี่จะ max ละ โอ้พระเจ้า อย่างนี้ผมก็มีตัวปั้นต่อจากอามาอีก ไม่รู้นะครับว่าต่อจากปั้นอามาเสร็จผมจะปั้นใครต่อระหว่าง ทิกิกับบูมืดเนี่ยนะครับยากเลย ก่อนจบคลิปแต่เราไป โชว์ ไปตีกิเลสโชว์นะ ไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่ต้องตีละ เดี๋ยวสงสาร มันตีไปเปลืองดาบนะเลือดเหลือแค่นั้นเดี๋ยวผมให้ไอดีลองไปเก็บเองก็ได้ ตีนี้กัน ดูว่าดาบเดียวจะตายเปล่านะ ตายไหม ตายไหมฮะแต่รถหัวไปครับตายไหมครับตายสิครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือครับคุณผู้ชมครับดาบเดียวจอดนะครับผม โอ้ happy จริงๆ ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมานะพอได้ตัวใหม่มาผมใจชื้น เอาไปทดแทน ค่าโง่ที่เปิดเกียร์ไป200ไม่ออกนะ ตีบูเบลอีกสักตัวหนึ่ง เห็นว่าวันอีก2วันนะเขาจะมีซ่อมบำรุงฐานทัพผมไม่รู้ว่า เกมมันจะเพิ่มอะไรเข้ามาหรือเปล่านะหรือไม่ก็แบบล้างโปรไม่น่าล้างโปรหรอก มาล้างโปรอะไรตอนนี้น่าจะเพิ่มเนื้อหาใหม่มากกว่า เราไม่มีกิลเลใหม่มากี่ปีอะ2 ปีอะ2 ปีอะใช่ป่ะครับ น่าจะ2 ปีอะครับ ไม่ตายไง โอ้ยเหลือ 4% ช่างเหอะผมให้ไอดีอื่นลาก็ได้2 ดาบ เท่าไหร่ครับ2 ดาบซับเท่าไหร่340 ล้านโหนี่เล่นซับไป5 ดาบเลย โอเค ก็ใครสนใจกิวเงียบๆนะ <laughs> กิวเงียบๆตีเหล็กเงียบๆสบายๆไม่มีใครแย่งแน่นอนนะครับผมเว้นแต่ว่าหัวกิวจะเกิดคุ้มข้างตีดาบเดียวจอดก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีโตผมมันแรง ครับ เอ้ยมีคนเข้ามาใหม่ด้วย ฮัลโหล อุสาพัฒน์สร้อยสุวรรณ เดี๋ยวผมเช็คทีมก่อนแล้วกันนะขอเช็คทีมก่อน ผมรู้สึกคลางแคลงใจ ขออนุญาตนะครับ ให้เลยเนี่ยเดี๋ยวนะ U53 U53 หลีทองแดงเดี๋ยวก่อน โอ้โหดูเกียร์นั่นอ๋อ สมควรนะ ดูเกียร์แล้วก็เหมาะสมดีครับ ผมไม่น่ามีอะไรมั้ง ฮะ โอเคครับก็ผมไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมนะครับก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ที่คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมฝากคำถามไปด้วยครับว่า ผมควรจะใช้ไอ้ มูลมืดตัวใหม่เนี่ยแทงคาวิทดีเปล่านะครับผมแต่สำหรับผมนะในใจผมเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดแบบเดียวกันนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันหมดนะครับ บ๊ายบาย